สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่เพจอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน เพจที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆ กลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีตุลเข้าสู่ดวงรายเดือน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันว่าชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีตุล บอกได้ว่า ช่วงเนี้ย ในเดือนกันยายนนี้คุณน่ะจะค่อนข้างมีปัญหา กับเพื่อนร่วมงาน หรือในเรื่องเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะ เอกสารสัญญาและผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากค่อนข้างเยอะนะคะ ระวัง ว่าคุณจะมีปัญหาจากเรื่องราวเหล่านี้ได้ด้วยนะ อีกทั้ง มีดาวเกี่ยวกับ เรื่องสุขภาพลอยอยู่ในตัว เรือนที่หกด้วย ดังนั้นทำให้ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ต้องระวัง เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพให้มากนะคะ บางอย่างนะ คุณก็ต้อง ดูแลป้องกันตัวเองให้ดีนะคะ และคุณจะต้องทำงานอยู่เบื้องหลังค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่ช่วงนี้จะมีดาวอังคาร อยู่ในเรือน สิบสอง ที่เป็นเรือนเกี่ยวกับความลับการมองไม่เห็น ในเรื่องราวต่างๆ ทุกอย่างที่ถูกปกปิดไว้นะคะ และยังมีดาวพุธเข้ามาอยู่ด้วยนะ จะทำให้ คุณน่ะค่อนข้างที่จะมี ปัญหา ในเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องราวเหล่านี้ค่อนข้างมาก ในเดือนที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน และตัวคุณรู้สึกใจฝ่อห่อเหี่ยว รู้สึกหมดพลังใจในการทำงานค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ดังนั้นแล้วนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่เริ่มดีขึ้นของคุณแล้วนะคะ ขอให้คุณ มีความมุ่งมั่นตั้งใจให้ดีอดทนหน่อยนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่คุณน่ะ ค่อยๆทยอยแก้ไขไปนะ ทุกอย่างในตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมากับคุณค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับ คนรัก การเสี่ยงโชค ไหนจะเรื่องเกี่ยวกับที่บ้าน เนาะ ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนื่อยอึดอัด ด้วยนะคะ ระวังมีปากเสียงกับคู่ครองของคุณ หรือความสัมพันธ์กับ คนรอบข้างจะทำให้คุณ อึดอัดใจได้ ด้วยความที่ชาวลัคนาราศีตุลจะค่อนข้างเป็นคนที่ประนีประนอมกับทุกคน และอยากให้ทุกคน มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยคุณก็ต้องระวังว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้ ที่ทำให้เกิด เหตุการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรชาวลัคนาราศีตุลในเดือนนี้บ้างนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ คุณนะจะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่ค่อนข้างหนักมากนะคะ งานคุณเหนื่อยหนัก แต่ถามว่าคุณท้อไหม คุณไม่ท้อหรอก เพียงแต่ว่าคุณจะท้อตรงที่ว่า พอคุณทำไปแล้วคุณรู้สึกได้ว่า ไม่มีใคร เห็นผลงานคุณเลย ไม่มีใคร สนใจในสิ่งที่คุณทำหรือ ให้ค่าของคุณเยอะนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณน่ะยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆอยู่ในเรื่องราวในอดีตของคุณที่จะทำให้คุณน่ะ ไม่กล้าที่จะ ทำอะไรมากมายมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนี่ยมีไพ่ไม่ดีมาตั้งหลายใบนะ ดังนั้นแล้วนะ คุณจะถูกโละทิ้งโครงสร้างทุกอย่างใหม่หมด ตัวคุณจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่หมดในเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณจะเริ่มวางแผนฟื้นฟูของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก หรือเรื่องเกี่ยวกับ อะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะคะ ความสัมพันธ์บางอย่างของคุณนะ จะได้รับการคลี่คลายในเดือนนี้นะคะ ระวังการก่อหนี้สินนะ จะทำให้เกิดปัญหา ระยะยาวนะคะ เรื่องงานเดือนนี้บอกได้ว่า ปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถามว่าคุณแก้ไขได้ไหม คุณแก้ไขได้นะคะ แล้วว่ามีปัญหาทะเลาะ มีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมงานทำให้คุณน้อยใจ ในเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ว่าทำไมเขาอะ ไม่มาช่วยเหลือคุณเลย เนาะ แล้วคุณรู้สึกได้ว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยหาหนทางออกไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่คุณน่ะมุ่งมั่นตั้งใจไปเต็มที่แล้วเนาะ จริงๆแล้วอะค่ะ ทุกอย่างนะมันมีปัญหา มี วิธีการ แก้ไขปัญหาและหาทางออกได้นะ เพียงแต่ว่า บางทีต้องระวังคำพูดนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วคุณอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างประนีประนอมค่อนข้างเยอะนะชาวราศีตุล เพียงแต่ว่า รอบนี้ถ้าคุณจำเป็นจะต้องพูดจาให้เด็ดขาด เพื่อที่จะจบปัญหาเนี่ย ทำได้นะคะ ต้องฝืนนิสัยตัวเองนิดนึงแหละ เนาะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเป็นเรื่องที่ดีเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะ ไม่ต้องไปวิตกกังวลในเรื่องราวในอดีตนะคะ งานของคุณ คุณบริหารงานคุณให้ดีก่อน ทำของคุณให้ชัดเจน ทำของคุณให้เต็มที่เต็มความสามารถ แล้วจะทำให้ทุกๆอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ เจ้านายของคุณช่วงนี้บอกได้เลยว่า กำลังใจหดหายนะคะ สภาพด้วยความที่สถานการณ์โควิดแบบนี้เนาะ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดู รู้สึกว่ามืดแปดด้านไปหมดสำหรับคุณ และทุกคนในรอบข้าง มันก็เลยทำให้กำลังใจคุณค่อนข้างห่อเหี่ยว ดังนั้นแล้วบอกได้เลยว่า มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล คุณอย่ายอมแพ้ คุณเป็นคนที่เก่งเห็นไหมคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณน่ะ อย่างที่บอก คุณทำอ่ะทุกอย่างเต็มที่ คุณรู้สึกว่าไม่มีใคร เห็น คุณรู้สึกได้ว่าปิดทองหลังพระ คุณอยากให้การเงินคุณมีความมั่นคงในทุกๆอย่างนะ ดังนั้นแล้ว คุณก็ต้อง แก้ไขมันให้ดีนะ แก้ไขให้ดี ด้วยความที่คุณน่ะ ไม่ได้วางแผนในเรื่องการเงินให้ดีด้วยนะ อดีตที่ผ่านมาคุณก่อหนี้สินอะไรไว้ไม่รู้ แต่เดือนกันยายนนี้ถ้าคุณอยากจะผ่านพ้นไปได้ คุณต้อง เปลี่ยนทักษะ การใช้เงินศึกษาให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ วางแผนโครงสร้างการเงินของคุณใหม่นะ ทำให้ตัวคุณ มีความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้นนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วนะ มันจะยังเป็นปัญหาในตรงนี้ต่อไป ก็ ถ้าเกิดคุณทำได้ในเรื่องการเงินของคุณจะดีขึ้นมาก จริงๆนะคะ ระวังในเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารทั้งหลายเสียคุณจะเสียเงินในตรงนี้ด้วย นะ ถ้าใครมียวดยานพาหนะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางทั้งหลายนะคะ เช็ค เช็คให้ดีนะ เช็คการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ เช็ค เครื่องเช็คสภาพให้ดีทั้งหมดนะ เพราะไม่งั้นแล้วนะคะ คุณจะเกิดอุบัติเหตุได้แบบไม่คาดฝันนะ ไฟหน้า หม้อน้ำ เติมหรือยัง เช็คหรือยัง ถ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนนะคะ อย่า อย่ายื้อเวลาไว้นะ ถึงแม้ว่า คุณจะยังรู้สึกว่าเงินคุณ ไม่พอหรือไม่สามารถที่จะทำได้ แต่เรื่องนี้มันเป็นความจำเป็นของคุณนะคะ ในการที่จะต้องทำนะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะ ดังนั้นแล้ว ต้องแก้ไขให้ดีนะคะ คุณแก้ไขได้อยู่แล้วเนาะ ระวังการใช้เงินของตัวเองก็พอ ใช้ในเรื่องที่จำเป็นนะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นแล้วคุณจะเนี่ยเผลอ เผลอใช้ตามใจตัวเองแล้วก็บานปลาย แล้วรู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่มีคุณค่า ทำไมฉันถึงไม่มีเงินมากเลย คุณทำได้ค่ะ คุณเปลี่ยนแผนระบบใหม่ได้ แล้วคุณจะดีขึ้นและผ่านไปเนาะ หากคุณ อยากเสริมในเรื่องการเงินของคุณในตรงนี้นะ คุณก็ต้องใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์นะคะ และ ไม่ต้องคิดถึงอดีตว่ามันจะเป็นยังไง เนาะ ปล่อยไป คุณทำใหม่ได้ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นทุกอย่างค่ะ การแก้ไขปัญหาจะช่วยให้เงินคุณดีขึ้นได้ด้วย การเรียกว่าอะไร ออกแรงหรือไปใช้ทักษะประสานงาน ของคุณให้เกิดประโยชน์นะคะ จะช่วยเพิ่มเงินและโอกาสการทำเงินของคุณได้ดีมากขึ้น เด็กๆในบ้านจะเป็นโชคลาภให้คุณได้นะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลบอกได้เลยว่าในเดือนนี้นะคุณมี เรื่องราวที่จะต้องระวังในเรื่องสุขภาพค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันการตกจากที่สูง ระบบสายตา หกล้ม กระแทกและในสภาวะจิตใจระวังเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดด้วยนะคะโดยเฉพาะ ช่วงเกี่ยวกับ สมองหัว และลำตัว นะดังนั้นแล้ว ขอให้ระมัดระวังให้ดี มากๆเลยนะเพราะว่าบอกได้เลยว่าไพ่ไพ่ไม่ดีมันค่อนข้างขึ้นมาเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่ คุณหายได้ ทุกอย่างนะคะเนี่ยระวังการติดโควิดด้วยนะ ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่ติดนะแต่ว่า ถ้าคุณกัดตกเมื่อไหร่เนี่ยมีสิทธิ์เลยนะ ตอนนี้คุณโดนล้อมไว้หมดแล้วล่ะชาวลัคนาราศีตุล แต่เชื่อเถอะค่ะว่า คุณน่ะเป็นคนที่มีการ์ดตัวเองค่อนข้างเยอะนะในเรื่องสุขภาพเนี่ย คุณระแวงแต่ถามว่าคุณติดหรือยังบอกเลยว่าตอนนี้ยัง ยังนะยัง ยัง ยังไม่ติดจากที่เห็นนะคะแต่ถ้าคนที่ติดแล้วเนี่ย ดูแลให้ใกล้ชิดนะทุกอย่างนะคะ อย่างต้องใกล้ชิดมากๆเลยเพราะไม่งั้นแล้วนะอาการคุณจะทรงๆทรุดๆอย่าประมาทในทุกย่างก้าวของชีวิตในเรื่องสุขภาพเลยค่ะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิด ด้วยดี จะมีเกณฑ์การสูญเสียใน ในแบบไม่คาดฝันนะ อย่างที่บอกก็ระวัง หรือ ทำใจไว้ด้วยนะคะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ ในเรื่องราวของความรักนะคะคนโสดในเดือนนี้บอกได้ว่า ชาวลัคนาราศีตุลคุณยังไม่ลืมคนรักเก่าแล้วคุณก็ยังไม่เปิดโอกาสใหม่ๆ ตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ใครคนไหนเข้ามานะคะ ดังนั้นแล้ว คุณก็เลยมุ่งมั่นในเรื่องงานทำงานหาเงินใช้หนี้สร้างชีวิตตัวเองขึ้นมามากกว่าทำให้ คุณไม่สนใจในเรื่องความรักเลย ถึงแม้จะมีใครมองคุณอยู่ก็ตามคุณก็ไม่สนใจเพราะคุณยังไม่ลืมรักครั้งเก่าของคุณนะคะ ก็เมื่อไหร่ที่คุณหายดีแล้ว คุณจะเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาได้ เมื่อคุณพร้อม ขอให้คุณตัดสินใจให้ดีๆในทุกๆอย่างนะคะคนโสด คุณคือคนที่ดีคุณคือคนที่มีคุณค่าคุณคือคนที่เหมาะสมกับคนที่จะมีความรักที่คู่ควร ได้เจอรักดีๆนะคะดังนั้นแล้วอย่าโทษตัวเองในเรื่องราวที่ผ่านมานะมันคืออดีตที่ผ่านไปแล้วลองย้อนดูดีๆว่าในอดีตในเรื่องความรักของคุณมันผิดพลาดในเรื่องแบบไหนมา เนาะ แล้วให้เขาเอามาแก้ไขค่ะอย่าไปยึดติด เมื่อคุณฟื้นฟูจิตใจคุณได้ดีแล้ว คุณก็จะ เป็นคนรักใหม่ คนที่เก่ง คนที่มีความสามารถ และ เป็นคนที่น่ารักในสายตาของทุกๆคน และเจอคนรักที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะ บอกได้ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ระวังการมีปากเสียงกับคนรัก คู่รักของคุณเลย อย่างที่บอกนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ คุณสองคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับ เรื่องความสัมพันธ์กับคนรัก โดยเฉพาะและยิ่งทะเลาะกันน่ะ ในเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาปัญหาขุดคุยเก่าๆอะค่ะ ที่เป็นปัญหาสะสมกันมาตั้งนานแล้วนะ บอกได้เลยว่าจะถูกขุด จะถูกย้อนกลับมาเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะ แก้ไขเรื่องราวที่ผิดพลาดในอดีตให้เข้าใจกัน นะ อย่ากลัวอย่าพูดเพราะคุณ เอ้ยอย่าไม่พูดนะ ไม่งั้นแล้วปัญหาที่เคย ที่ประสบกันอยู่ในตอนนี้ มันจะไม่ จบสักทีนะคะ ถ้าคุณอยากจบคุณต้องตัดสินใจให้จบนะ พังมันไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ถึงแม้ว่าจะเป็นการรู้สึกทำร้ายจิตใจก็ตามนะ หรือคุณจะยังยอมเจ็บก็ตาม ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันไม่ดี หรือเรื่องราวต่างๆมันไม่ดี มันเป็นปมในใจของคุณแล้วเนี่ย คุณต้องแก้ไขมันออกไปนะคะ และทุกอย่างในเรื่องความสัมพันธ์ก็ค่อยๆสร้างใหม่ขึ้นมาได้เนาะ คุณจะได้ไม่ต้องมาเก็บเอาไว้ว่ามันเป็นบาดแผลในชีวิตคุณนะ คุณคือคน เถอะต้องเรียกว่าอะไร ในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณอะนะ มันตบมือข้างเดียวไม่ดังอะค่ะ ในเรื่องความสัมพันธ์คู่รัก คุณต้องคุยกันให้เยอะ ตัดปัญหากันให้ได้ หาจุดตรงกลางร่วมกัน แล้วชีวิตคู่ของคุณถึงจะสมบูรณ์นะคะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อยู่ดีๆคนคุยของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย เขาจะหายไปนะคะ จากการที่ มี เรื่องราวที่ทั้งคู่รู้สึกได้ว่าไม่ลงรอยกัน ทำให้อยู่ดีๆ ไปต่อไม่ได้แล้ว คุณเลือกที่จะตัดสินใจจบปัญหาแล้ว ไม่เอา อยู่คนเดียวก็ได้ ฉันไม่ง้อ ฉันไม่แคร์หรอก คุณก็เลยยังโสดต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ยังไม่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ถ้าเกิดคุณมองดีๆนะคะ มันเป็นโอกาสที่ระหว่างที่คุณกำลังศึกษากันและยังรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์อันนี้มันยังไม่ชัดเจนนะ มันก็จะทำให้คุณย้อนกลับมามองคิดได้ว่า อ่า ถ้าเกิดในอนาคตคุณตัดสินใจที่จะคบกับคนคนนี้ คุณจะสร้างครอบครัวได้มากแค่ไหน นะคะ จะ จะเป็นอย่างไรต่อไป เนาะ ถ้าเกิดในตอนนี้แค่คุยคุยกันยังไม่ได้ตัดสินใจคบกันยังเป็นแบบนี้เลย แล้วถ้าเกิดคุณคบกันไปแล้วล่ะ จะเป็นยังไงเนาะ ดังนั้นก็อย่าเสียใจไปนะคะ คุณยังมีโอกาสเข้ามาได้ใหม่อีกเยอะ เนาะ สวยๆ หล่อๆ รวยๆ ไว้ก่อน หมายถึงทำตัวเองนะคะ ให้ดูดี ดูสวย ดูหล่อ และมีเงิน ไม่ว่ายังไงเดี๋ยวคุณก็จะเจอคนที่ดีเข้ามาได้ค่ะ ถ้ามีแล้วลำบากใจก็อย่ามีเลยเนาะดังนั้นแล้วอ่ะเรามาดูกันว่าเหล่านางฟ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์คุณอยู่ต้องการจะบอกแนะนำอะไรคุณอีกนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลแน่ใบเดียวกันเลย กับชาวลัคนาราศีกันนะคะ เขาบอกว่า เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้ว ไอเดียของคุณน่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ ลงมือทำมันเถอะ คุณกังวลในเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ ก็ ปล่อยไว้ ปล่อยมันผ่านไปนะ แล้วก็ถ้าคุณ อยากได้กำลังใจอะไรก็ตามนะคะ ขออธิษฐานขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องการ แล้วคุณ จะผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดี คุณจะเห็นสัญญาณที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ Steady Progress ขอให้ทำทุกอย่างด้วยความรักนะคะ และตั้งใจ อย่างที่บอกนะคะ เมื่อคุณเริ่มต้นแล้วนะ คุณก็ต้องมุ่งมั่นอย่างตั้งใจ และลงมือทำให้เต็มที่นะคะ ก้าวไปช้าๆอย่างมั่นคง ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจในวันนี้ หรือเรื่องเราอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้คุณ ในอดีตรู้สึกว่าตัวเองไม่ดี พอไม่อะไรก็ตามนะ ทำไปเถอะค่ะ ทำในจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ให้ดีที่สุด เริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จและล้มเลิกนะ ล้มเหลวนะ อาจจะใช้เวลาช้าหน่อยแต่สำเร็จแน่นอนนะคะ ให้ทำทุกอย่างให้ลูกรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่และต้องการที่จะ ให้มันเป็นอย่างไรในอนาคต สื่อสารออกไปกับจักรวาล สื่อสารออกไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณต้องการ แล้วคุณจะรู้ เห็นไหมคะ ทุกอย่างคุณต้องมีความมั่นใจ เห็นไหม ไพ่ก็บอกแล้วว่าให้คุณมีความมั่นใจเนี่ย เพราะตอนนี้คุณรู้สึกได้ว่า คุณไม่มีความมั่นใจ คุณไม่มีความเซลล์ในตัวเอง แล้วคุณก็ยังแบบ เห็นไหม คุณรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตโลกนี้พังทลาย แหลกสลายไปแล้วในอดีต คุณไม่เหลือคุณค่าอะไรในตัวเองเลย บอกแล้วว่าไม่ใช่ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความสามารถเนาะ ไพ่ก็บอกแล้วนะ ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์คุณก็บอกคุณแบบนี้ ดังนั้นแล้ว มั่นใจในตัวเองเข้าไว้นะคะ อ่ะ เรามาดูในไพ่การงานกัน การงานการเงินนางฟ้าแห่งความสมบูรณ์สมบูรณ์ต้องการบอกอะไรคุณคะ ชาวลัคนาราศีตุล ในเดือนกันยายนนี้ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม ปล่อยเรื่องราวที่เนี่ย โห ท่านย้ำมากเลยนะเนี่ย ปล่อยเรื่องราวที่กังวลใจทุกอย่างอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นการขัดขวางความก้าวหน้าในชีวิตคุณนะ ออกไป แล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะ ให้ความช่วยเหลือเห็นไหม ไพ่ตอกย้ำมากเลย เขาบอกให้คุณพังทลาย ให้คุณพังทลายเนี่ย ก็เหมือนไพ่ใบนี้นะคะ ให้คุณพังทลายแล้วก็ปิดกั้นทำลายทุกอย่างทิ้งที่มันทำให้คุณน่ะ รู้สึกไม่โอเคไม่ดี กำจัดมันทิ้งไปค่ะ เนาะ แล้วคุณจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม ความสำเร็จรอคุณอยู่นะ ชาวราศีตุล ทำอะไรให้ตัวเองก่อน บ้างแน่แสดงว่าคุณน่ะให้คนอื่นเยอะมากเกินไป นะชาวราศีตุลคุณต้องให้ตัวเองบ้างนะคะ รักตัวเองให้ตัวเอง ใช้งานตัวเองเหนื่อยแล้วเงี้ยร่างกายคุณเหนื่อยแล้วทำงานมาเหนื่อยแล้วคุณต้องจ่ายให้ตัวเองบ้างค่ะเช่นซื้อของที่ตัวเองรักของที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขนะแล้วตัวคุณน่ะ จะเป็นคนที่นี่เห็นไหมบอกแล้วให้มีความมั่นใจคู่กันเลยว่าให้ตัวเองบ้างนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ Partnership หาเพื่อนที่ปรึกษาและคู่คิดให้ดีนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะชาวลัคนาราศีตุล ยังไงก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรมาในอดีตหรือเดือนนี้จะแย่อย่างไรคุณเป็นคนที่มีความสามารถและคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จได้เสมอ ก่อนที่คนเราจะสำเร็จคุณต้องมี อุปสรรคมาทดสอบความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณก่อน นะคะว่าคุณมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไขจริงๆไหมถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไขจริงๆแล้วหรือ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วตัดสินใจแล้วจริงๆเนี่ย เดี๋ยวทุกอย่างจะเปิดทางให้เองนะคะยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลมีความสุขมากๆและเจอเรื่องราวดีๆเข้ามานะคะ ขอให้ปลอดรอดพ้นปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ